คลิปนี้จะมาย้อนวันวานหวนคืนเมนูเด็กๆอย่างก๋วยเตี๋ยวหมูสับหรือราดหน้าหมูสับนั่นเองค่ะพอมาทำเป็นเวอร์ชั่นเจแล้วก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะเพื่อนๆยิ่งทานคู่กับผักสลัดคือดีเวอร์ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย วันนี้ออนจะใช้โปรตีนเกษตรแบบเกล็ดมาทำเป็นหมูสับนะคะโดยการนำไปแช่น้ำทิ้งไว้จนโปรตีนเกษตรนิ่มตัวลงเมื่อนิ่มตัวลงแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่าทรงเกล็ดทรงนี้เนี่ยจะคล้ายๆหมูสับเลยนะคะเพื่อนๆจากนั้นให้บีบน้ำออกแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เราจะมาผัดเส้นใหญ่กันต่อนะคะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะเพราะว่าเส้นใหญ่นั้นมีน้ำมันอยู่ในตัวเยอะอยู่แล้วนะและเราก็ตามด้วยซีอิ๊วดำลงไปค่ะ ทีนี้ก็ทำการผัดจนกว่าเส้นจะหอมเลยนะคะ เมื่อเส้นส่งกลิ่นหอมซีอิ๊วแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะเราจะมาต่อกันที่น้ำราดหน้านะใส่น้ำมันลงไปอีกครั้งเราจะทำการทอดเต้าหู้หั่นเต๋าก่อนค่ะ เมื่อสีเต้าหู้เริ่มสวยก็ใส่โปรตีนเกษตรลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกทีเราก็จะตามด้วยผักต่างๆอย่างแครอทแล้วก็มะเขือเทศหั่นเต๋าลงไปค่ะ ทีนี้เราก็จะปรุงรสชาติด้วยซอสเห็ดหอมสามช้อน ซีอิ๊วขาวสองช้อน ซอสมะเขือเทศสี่ช้อน น้ำตาลทรายสองช้อนและก็เกลือครึ่งช้อนค่ะจากนั้นก็เติมน้ำพอท่วมนะคะ คนส่วนผสมให้ทุกอย่างละลายเข้ากันแล้วก็รอน้ำเดือดอีกทีค่ะแล้วก็ชิมรสชาติได้เลยนะ ขั้นตอนนี้ปรุงรสชาติตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆเมื่อได้รสชาติถูกใจแล้วให้ใส่น้ำที่ผสมแป้งมันเรียบร้อยแล้วค่อยๆเทใส่ลงไปค่ะ ใส่ไปด้วยคนไปด้วยนะคะจนกว่าจะได้ความเหนียวที่ต้องการนะเพื่อนๆ ทีนี้ก็รอแป้งสุกอีกทีน้ำเดือดอีกครั้งเมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูสับเจหรือว่าราดหน้าหมูสับเจนั่นเองค่ะเมนูย้อนวันวานในวัยเด็กที่ทานกันบ่อยๆลองไปทำทานกันดูนะคะเพื่อนๆทานคู่กับผักสลัดด้วยเข้ากันมากๆเลยนะและก่อนปิดคลิปในวันนี้ขอฝากแง่คิดดีๆอีกเช่นเคยที่ว่า ใจที่พัฒนาแล้วเจริญแล้วจะไม่มีทางเอารัดเอาเปรียบ ไม่มีทางอิจฉาให้ร้ายหรือนินทา จะมีแต่การให้การเสียสละจึงจะอยู่ร่วมกันได้โดยสงบสุข แต่ละคนมันก็ยังคงจะมีความบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เสมอ ไม่มากก็น้อย ฉะนั้นมีเมตตาต่อกันและกัน ดีกว่าที่จะแตกแยกกันค่ะ ว่าเธอเป็นเธอ ฉันเป็นฉัน สติปัญญามันต้องคู่กับความเมตตา รู้จักทำความดับทุกข์แก่ตนเองแล้วก็ต้องช่วยเหลือผู้อื่นให้ดับทุกข์ได้ด้วย อย่างนี้จะเรียกว่าประพฤติถูกต้องตามกฎธรรมชาติ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสิ่งทั้งปวงค่ะ ชื่นชอบคลิปนำเสนออาหารเจแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆใหม่ๆรวมไปถึงเมนูบ้านๆมานำเสนอกันอีก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ